การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้น ตอนเดียวจบ ตอนเพื่อนแท้ เพื่อนเทียม ซีรีส์ยาวกำลังจะรวมแบบ Full อี พี ให้นะคะ บ้านไหนผู้ปกครองไม่ซีเรียส ตามไปรับชมที่ช่องนี้ได้เลย แนวทั่วไปในวันนี้เป็นแนวเพื่อนอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งมาจากน้องภูริและน้องคนนี้เลย อ้าว มิกิ มาช่วยแม่หิ้วหน่อยสิลูก มันหนักนะ ค่ะ คุณแม่ มิกิ ขานแล้วก็เดินมาสิ เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นที่บ้าน
ดูเด็กฝาแฝดนั่นสิ เขาเพิ่งย้ายมาที่เมืองนี้ บางทีอาจจะมาเป็นเพื่อนใหม่ที่ชั้นเรียนเราก็ได้
ฝาแฝดเหรอ คงไม่ใช่แบบคนหนึ่งดี อีกคนนิสัยไม่ดีหรอกนะ ก็ไม่แน่หรอกนะเมธ ดูจากที่แม่ตัวเองขอให้ช่วยแท้ๆ แต่ก็ยังไม่รีบเข้าไปช่วย
ข้าก็ว่าอย่างนั้นละว่ะภูริ ว่าแต่อีกคน
คุณแม่มาค่ะ เดี๋ยวมิกุช่วย ขอบใจนะลูกนะ แม่น่ะ หนัก แขนจะหลุดอยู่แล้ว แล้วเราเนี่ยมิกิขานตลอด แต่ไม่เคยช่วยงานอะไรแม่เลย จะบ่นทำไมคะ มิกุช่วยแล้วนี่
เห็นชัดๆเลยคราวนี้ คนชื่อมิกุ ขยัน แล้วก็มีน้ำใจมากกว่าคนชื่อมิกิสินะ
เป็นธรรมดา ปันปัน ฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันก็จริง แต่นิสัยใจคอน่ะ เป็นข้อยกเว้น
เดี๋ยวรอรถสองแถวแป๊บนึงนะลูก จะได้กลับบ้านแล้ว
นักเรียนไม่คุยกันนะ เดี๋ยวมีเพื่อนใหม่มาสองคน
มิกุ ถือกระเป๋าให้มิกิ แค่ใกล้ๆหน้าห้องเรียนนะ เดี๋ยวถึงห้องเรียนแล้ว มิกิถือเอง ทำไมล่ะ มิกุ ถือให้ถึงโต๊ะเลยก็ได้นะ ได้ไง เดี๋ยวเขาก็มองมิกิไม่ดีกัน
นี่แหละจ้าเพื่อนใหม่ เธอสองคนไปนั่งตรงที่ว่างริมหน้าต่างนู่นนะจ๊ะ เอาล่ะเอาล่ะ ตั้งใจเรียนหน่อยนะจ๊ะ
คิดเหรอว่าฉันจะไม่เห็นว่าเมื่อกี้เธอใช้ให้ฝาแฝดเธอถือกระเป๋าให้น่ะ มิกิถ้าว่างอยู่มาช่วยแม่ล้างจานหน่อยจะได้เตรียมอาหารเย็น ค่ะคุณแม่ เออเออก็อย่างนั้นแหละอย่างที่ฉันบอกโรงเรียนใหม่น่ะ เอ๊ะนี่มิกิลูกคนนี้นี่ขานตลอดแต่ไม่เคยมาช่วย ถูเสร็จพอดีค่ะเดี๋ยวมิกุช่วยคุณแม่เอง เป็นแบบนี้ทุกทีสินะขอโทษนะลูกมิกุเหนื่อยอยู่คนเดียวเลย อย่าพูดแบบนั้นสิคะคุณแม่มิกุดีใจด้วยซ้ำที่ได้แบ่งเบาภาระคุณแม่ ทำแบบนี้เราก็สบายไม่ต้องเหนื่อยฝาแฝดเรานี่มันโง่จริงๆ
วันนี้พอแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวคาบหน้าเอารายงานมาส่งครูนะ
รายงานงานถนัดเราเลยเดี๋ยววันนี้กลับไปต้องรีบปั่น ขี้เกียจจะแย่เรื่องอะไรฉันจะนั่งหลังขดหลังแข็งทำหาวิธีไม่ต้องเหนื่อยดีกว่า ตอนนี้ฝาแฝดฉันอยู่ในห้องน้ำก็อย่างที่ฉันบอกฉันจะยึดเครดิตว่ารายงานเล่มนั้นที่ยายนั่นทำฉันเป็นคนทำฉันจ้างงานง่ายๆก็แค่พวกนายช่วยยืนยันว่าเห็นฉันทำเองจริงๆขอบคุณนะเพื่อนแท้แล้วฉันจะรอฟังข่าวดีพรุ่งนี้
ภูริ นี่นายจะ
นั่นสิภูริรับค่าจ้างมานายจะเป็นพวกเดียวกับนางจริงเหรอ คนนี้ฝาแฝดอีกคนที่ชื่อมิกุใช่ไหม
เออ ใช่
ทำไมหรอถือเงินปึกนั้นมาแล้วนายก็มองเขา เปล่าฉันก็แค่อยากทดสอบอะไรบางอย่าง ปะพวกเราลุกๆอยากดื่มน้ำผลไม้ว่ะไปตู้หยอดเหรียญกัน นี่เดี๋ยวสิชื่ออะไรบ้างนะภูริกิจชายปันปันเมธระวังด้วยสิลืมเงินไว้แบบนี้เดี๋ยวก็ไม่มีกินข้าวหรอกอ๋อภูรินี่นายทดสอบสังคมนี่เอง
แสดงว่ายายมิกุเนี่ยคบได้
ฉันไม่ทำนิสัยแบบนั้นหรอกฉันไม่ได้ร่ำรวยเพราะเงินแค่นี้ได้หรอกนะ เจ๋งนี่สิคนที่จะมาเป็นเพื่อนแท้ให้กันได้ วันนี้มาไม้ไหนเนี่ยมิกิ ทำไมถึงจะถือกระเป๋าเอง แถมถือให้มิกุด้วย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก แค่เห็นว่ามิกุเหนื่อย ช่วยงานคุณแม่ประจำเลยก็เลยอยากจะช่วยบ้าง หายากนะเนี่ย เลิกสงสัยได้แล้วน่า เดินไปเดินไป ไปเข้าชั้นเรียนกันจะสายแล้ว มิกิ รายงานมันหายไปน่ะ อยู่ที่เธอหรือเปล่า มีที่ไหน แล้วเล่มเนี้ยก็ของมิกิ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ดูชื่อที่หน้าปกได้เลย นี่พอเถอะ ฉันเห็นนะ ว่าเมื่อกี้เธอเอาสันปกออกแล้วเปลี่ยนปกใหม่น่ะ หนอย นี่พวกนายผิดคำพูดนี่ ก็รับค่าจ้างไปแล้ว เพื่อนแท้เขาไม่ทำกันแบบนี้นะ มิกิ เงินเธอก็ยังอยู่มาเอาคืนไปได้ แต่ว่าเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วมั้ง เพื่อนแท้เขาต้องชวนกันไปในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทางที่ผิดแบบนี้ ขอบคุณมากนะภูริ รายงานเล่มเนี้ย ฉันอุตส่าห์นั่งทำจนดึกเลย แล้วก็ขอโทษแทนฝาแฝดฉันด้วย
สงสัยต้องคุยกันยาวเลยเธอเนี่ย เดี๋ยวไปพบครูที่ห้องพักครูหน่อยนะจ๊ะ
สิ้นเดือนกรกฎานี้เนี่ยเห็นว่ามีวันหยุดยาว ทุกคนได้หยุดกี่วันเอ่ย คอมเมนต์บอกพี่บ้างนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนมันก็อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดเข้าคลิปบ้างนะ พอใกล้สอบเนี่ยวิวมันจะ drop แบบนี้นะคะ ดังนั้นฝากทุกคน support ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อช่วยพี่แตงกวานะ รวมไปถึง เอฟ ซี ใหม่ถ้ายังไม่ได้ Subscribe ก็ฝากกดและกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย